สวัสดีครับอยู่กับผมความรู้ของเก่าในทุกๆวันนะฮะวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูการแยกเศษเหล็กนะแยกเหล็กออกจากตัวมีเนียมเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์นะเป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์หลังจากที่ผมเอาเศษเหล็ก พวกเหล็กนะที่ติดมากับตัวเครื่อง ผมเอาออกใกล้หมดแล้วนะฮะแต่เหลือ มันเหลือบ่าลูกปืนนะครับที่มันเป็นเหล็กอ่าซึ่งจะมีความออกยากกว่าเพื่อนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการเอาออกกันนะฮะว่าผมมีวิธีการเอาออกยังไงการเอาออกนั้นมันมีหลายวิธีนะฮะวิธีที่หนึ่งใช้เครื่อง อ่าใช้แท่นอัดนะฮะในการอัดกระแทกออกอันนี้มันจะง่ายหน่อยนะครับทำแป๊บเดียวมันก็ออกแล้ววิธีที่สองก็ใช้สกัดในการตอกนะฮะใช้สกัดในการตอกแต่วิธีนี้จะใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันแข็งมาก มันแข็งแล้วก็ออกยากมากเนี่ยฮะผมทำให้ดูนะครับสกัดเนี่ยต้องเจียให้คมเลยนะถ้าท่านผู้ชมจะใช้สกัดในการตีออกอ่าต้องเจียให้คมเลยนะวิธีนี้ใช้แรงเยอะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการ อ่าเอาออกแบบใช้แก๊สเป่านะฮะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะครับใส่หน้ากากให้เรียบร้อยอ่าเพื่อป้องกันความปลอดภัยเวลาเราทำงานเนาะอ่าอันนี้เป็นชุดตัดแก๊สนะครับเราจะเอามาเป่าให้ตัวมีเนียมมันเหลวให้ตัวมีเนียมอ่อนตัวเมื่อมันอ่อนตัวเสร็จปั๊บเราก็จะ ใช้เหล็กครับในการเขี่ยออกมาดูวิธีการกัน ตอนนี้ก็ กำลังลนนะฮะลน เราจะลนตรง ข้างนะฮะลนตรงข้างๆของบ่าลูกปืนนะครับลนตรงข้างๆของบ่าลูกปืน เพื่อให้อลูมิเนียมนะ ออกเสียก่อนเราถึงค่อยตอกออกนะครับอ่ารอดูไปพร้อมกันเลยนะรอดูไปพร้อมกันเลย ก็จะลนไปเรื่อยๆนะฮะลนไปเรื่อยๆเอ่อบางคนก็จะถามอีกว่าเฮ้ยทำทำไมไม่ใช้หินเจียในการเจียออกนะครับต้องบอกว่าถ้าใช้หินเจียในการเจียออกมันจะค่อนข้างยาก ยากไปกว่าเดิมนะฮะใช้วิธีนี้เอาแบบบ้านๆวิธีนี้แหละผมว่ามันง่ายดีแล้วนะครับ เราลนแล้วเอาเหล็กเขี่ยนะเหล็กเขี่ยตัวเมเนียมบอกอ่าเพื่อที่จะให้ตัวเมเนียมเนี่ยมันทะลุนะครับมันทะลุเอาแบบทะลุเลยนะไม่ต้องเอาให้อ่อนตัวเฉยๆแล้วไปตีนะครับมันไม่ออกให้เราต้องเอาแบบทะลุเลย เราจะลนจนกว่าอ่า มันจะได้ครึ่งหนึ่งอ่ะสมมุติ ตัวบ่าลูกปืนมันเป็นวงกลมเนาะเราก็ ลนเอาตัวเมเนียมออกครึ่งหนึ่งแล้วก็ตีออกนะฮะวิธีการของผมง่ายๆเลยแบบบ้านๆนะครับ ถ้าตัว เนื้อมีเนียมเนี่ย มันหลุดออกจากบ่าลูกปืนแล้วข้างหนึ่งเราตียังไงก็ออกนะฮะตียังไงก็ออกอ่า แต่ถ้ามันพอ อ่าเหลวๆหรืออ่อนตัวแล้วเราไปตี ผมผมลองแล้วนะครับยังออกยากอยู่นะยังออกยากอยู่แต่วิธีที่ผมทำเนี่ย ลนเอามีเนียมออกไปเลยครึ่งหนึ่งนะฮะ ที่ติดกับบ่าลูกปืนแล้วค่อยตีออกนะครับโคตรง่ายนะ โคตรง่าย ก็เอามาเผยแพร่ให้กันเนาะเผื่อ พี่ๆ พี่ๆน้องๆหรือน้าๆนะครับทุกท่าน ไปซื้อของเก่ามาแล้วได้เครื่องยนต์นะได้เครื่องมอเตอร์ไซค์มา อ่าแล้ว ยังไม่รู้วิธีการนะยังไม่รู้วิธีการ เอาบ่าลูกปืนออกนะครับก็เลยเอามาแชร์เป็นประสบการณ์เป็นความรู้ให้กันนะฮะเป็นความรู้ให้กัน เผื่อเป็นวิทยาทานเนาะ อ่าใครมีวิธีการอื่นๆก็แนะนำกันได้นะฮะแนะนำกันได้วิธีการนอกเหนือจากที่ผมแนะนำไปนะครับวิธีการที่หนึ่ง อ่าใช้เครื่องอัดนะ แท่นไฮดรอลิกเนี่ย มันจะเป็นบ่าอ่าเป็นหัวสกัดแบบคมๆเลยนะ สับลงไปอันนี้แป๊บเดียวนะครับเขานิยมใช้ในพวกร้านรับซื้อใหญ่ๆนะครับร้านรับซื้อใหญ่การทำงานก็จะไวขึ้นอันนั้นเราลงทุนสูงนะครับตัดออกไป วิธีที่สองก็คือใช้สกัดในการตีนะครับต้องใช้แรงหน่อยแล้วก็ใช้สกัดที่คมๆหน่อย วิธีที่สามก็ใช้แก๊สเนี่ยลนนะครับให้เนื้อตัวมีเนียมมันร้อน เอา มีเนียมออกไปสักครึ่งหนึ่ง ตรงขอบ ของบ่าลูกปืนแล้วค่อยตีออกนะครับนอกเหนือจากนี้ใครมีวิธีเพิ่มแนะนำเข้ามานะฮะแนะนำเข้ามา หลังจากที่ผมลนออกไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเอ่อก็จะตีออกเลยนะตีออกใช้ค้อนใหญ่นะตีออกนะ อ่าเนี่ยฮะหลุดแล้วครับหลุดแล้วเห็นไหมบ่าลูกปืนน่ะ หลุดแล้วอ่าอันแรกนะครับอันที่สองก็จะมาทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันเลยนะฮะ สำหรับตัวเครื่องพวกนี้ ถ้าเราแยกชิ้นส่วนออกมาแล้วนะฮะมันจะมีเศษเหล็กนิดเดียวนะ ของเครื่องเนี่ยเศษเหล็กนิดเดียวที่มันเอาออก ยากๆตัวไหนออกยากเราใช้วิธีการนี้แหละนะฮะ ฝั่งนี้ก็ลนเหมือนกันนะครับเอาตัวมิเนียมข้างปลอกลูกปืน เอาให้มันทะลุเลยจนถึงครึ่งนึงนะประมาณครึ่งนึงแล้วค่อยตีออก สองข้างนี้นะฮะ ทำไม่ถึง อ่า ยี่สิบนาทีนะฮะ ยังไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยซ้ำนะครับ ประมาณสิบนาทีได้ ประมาณสิบนาทีได้นะครับ ถ้าไปตีก็โอ้โหเคยลองนะฮะ เคยลอง เอาสกัดตีเนี่ย ทุบออกนะฮะ กว่าจะแตก
มาสอบถามได้ครับ
ผมต้องบอกว่าเครื่องพวกนี้นะ
ของเก่าของห่างของเสีย
มันจะมีจุดที่มันแตกง่าย แล้วก็จุดที่มันแตกยากอยู่นะฮะ
เมื่อบ่ได้บอกว่าของห่างของเก่าของเสียมาแต่แรก
พอเราไปเจอจุดที่มันแตกยากเนี่ย
ทีละหน่อยในการเดียวได้ครับ
มันใช้แรงมหาศาลเลยนะฮะ ผมมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ สม- สมมุติถ้ามัน เอ่อ อยู่ในชิ้นส่วนนะ ที่มันแตกง่ายๆ เราตีแป๊บเดียว มันก็นี่แล้ว แต่พอมาเจอแบบนี้นะ เราตีแบบสกัดแรงๆ ใช้แรงไปแบบมหาศาลนะ มันเปลืองแรงไปเปล่าๆนะ ถ้าใช้วิธีการสกัดออกนะฮะ ก็เลยเอาวิธีนี้นะ ผมมองว่ามันโอเคแล้ว เอาแบบบ้านๆของเราเนี่ยแหละ สองตัวก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะครับ แก๊สก็ไม่เปลืองด้วย พวกแก๊สพวกอันนี้นะ มัน มันก็ประหยัดด้วย <coughs> ถามว่ามันเสียแก๊สไหม มันก็เสียแหละนะ แต่มันก็ต้องแลกมาด้วย แลกมาด้วยความ ง่ายของเรานะฮะ ช่วยทุ่นแรงของเราไปอีกในระดับหนึ่ง มันก็ไม่ได้ถือว่ามันเปลืองขนาดนั้นนะฮะ มันทำแป๊บเดียวเอง สองข้าง ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำนะ ข้างนี้ผมก็จะเนี่ย เห็นไหม ผมเขี่ยออก เขี่ยออก เวลามิเนียมมันร้อนแล้วผมก็เขี่ยออกนะฮะ เวลาทำนะครับ หา หาเหล็กนะ มาลองนะครับ หาเหล็กมาลอง เราอย่าเอาไปวางไว้กับพื้นนะครับ อย่าไปวางไว้กับพื้น อ่า มันจะทำให้ปูนเนี่ย ปูน พื้นของเราเนี่ยมันเสียนะฮะ เมื่อ เมื่อแก๊สมันไปโดนนะครับ เนี่ย ให้เอาลองแบบเนี้ย ลองที่เหล็กเนี่ย เห็นไหมผมตีออกแล้ว ออกง่ายๆนะครับ ออกง่ายๆ อ่า วิธีนี้ผมว่าโอเคนะ ใครที่กำลังมองหาวิธีการอยู่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งการดูของท่าน หนึ่งการกดติดตามของท่าน แล้วก็ อ่า หนึ่งการกดไลค์ของท่านนะฮะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะ อี พี หน้าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะ เดี๋ยวมาติดตามชมกัน อี พี นี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ